สวัสดีค่ะ วันนี้หวานจะทำเมนูหมูปิ้งนมสดนะคะ อันนี้หวานใช้เนื้อหมูส่วนของสะโพก 1 กิโลกรัม แล้วก็มันหมูส่วนของมันแข็งครึ่งโลนะคะ เนื้อหมู 1 กิโล มันหมูครึ่งโลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นนะคะ อันนี้ ชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ หวานก็จะหั่น ความยาวก็ แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเราเพราะอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาหั่นชิ้นบางอีกทีหนึ่ง อันนี้หวานก็จะหั่นหนา 2 นิ้วก่อนนะคะ หั่นความหนา อยู่ที่ 2 นิ้ว เนี่ยค่ะ เพื่อนๆคะ ลายเนื้อจะตามยาวแบบนี้นะคะ ให้เราหั่นตามขวางนะคะในขั้นตอนที่เราจะหั่นบางๆ เพื่อที่จะเสียบไม้ ลายเนื้อจะตามยาวอย่างนี้ให้เราหั่นตามขวางนะคะ เพราะว่าถ้าเราหั่นตามขวางอ่ะจะนุ่มกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาหั่นกันเลย อันนี้ชิ้น ใหญ่ไปนะคะ หวานก็จะ หั่น แบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็หั่นตามขวางของลายเนื้อที่เมื่อกี้หวานบอกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะหั่นหวานก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ ไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ พอดีว่าเราเสียบแล้วสะดวกเสียบในการเสียบไม้นะคะ นี่นะคะ ชิ้นประมาณนี้ เราก็หั่นจนหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของมันหมูนะคะ เราก็หวานก็จะเหมือนเดิมค่ะ คือว่าหั่น แบ่งเป็นความยาวอะแล้วแต่ว่าความกว้างอะหวานก็จะแบ่งเป็น2 นิ้ว ก็จะหั่น2 นิ้วนี้ก่อนนะคะ โอเค พอได้แบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็ มาหั่นอย่างนี้อีกทีนึง หั่น ความหนาเท่าเนื้อหมูที่เมื่อกี้เราหั่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไป เอาให้พอดีกับสะดวกต่อการเสียบไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็หั่นจนหมดเลยค่ะ หลังจากที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหมักกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็รากผักชีตำ 4 ต้น อันนี้ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นมสด ส่วนอันนี้เป็นกระเทียมจีน 6 กลีบค่ะ แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วก็ตำแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ไม้เสียบนี่หวานจะใช้ไซส์ 3x6 นะคะ แล้วก็ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เราก็คือน้ำหมักเฮียชาติค่ะ หวานก็จะเทใส่ภาชนะแบบนี้นะคะ ก่อนใช้ทุกครั้งเราต้องเขย่าให้ เราต้องคนให้เข้ากันก่อนนะคะ ก็ เทส่วนผสมที่เมื่อกี้กล่าวลงไปในภาชนะเลยนะคะนี่ค่ะ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ รากผักชีตำ กระเทียมตำ แล้วก็ไข่ไก่ น้ำมันพืช แล้วก็นมสดนะคะ นมสดหวานก็จะใช้อยู่ที่ 10 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 2 3 โอเค 10 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำหมักค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เนื้อหมู 1 กิโลครึ่ง หวานก็จะใส่ เนื่องจากที่เราใส่นมสด แล้วก็ ไข่พวกนี้ไปด้วย หวานก็จะใส่ น้ำหมัก 4 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 2 3 ค่ะ น้ำหมักหวานก็จะใส่ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน คนให้น้ำตาลละลายนะคะ หลังจากนั้น พอส่วนผสมเข้ากันแล้ว เราก็เทหมูของเราลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เทหมูลงไปหมักเลย แล้วก็ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หวานจะไม่ขย้ำนะคะ เราจะนวดเบาๆแบบนี้ก็พอนะคะ ถ้าเราขย้ำมาเดี๋ยวหมูของเราจะเละ เสียบไม้จะไม่สวยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็นวดนวดจนกว่า ส่วนผสมจะซึมเข้าไปในเนื้อหมูของเราเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นหวานก็จะไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ 2 ชั่วโมงนะคะ หรือเพื่อนๆจะแช่มากกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าคนไหนไม่มีเวลาก็ แช่ไม่ถึง 2 ชั่วโมงก็ได้ แต่ว่าในขั้นตอนนี้ใช้เวลาในการนวดอ่ะนวดเบาๆอ่ะ ใช้เวลาในการนวดให้นานหน่อย แค่นี้ก็เข้าเนื้อดีแล้วค่ะ โอเคหวานก็จะนำไปใส่ในตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะคะ จากที่หมักไว้ 2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราก็มาเสียบไม้ย่างเลยค่ะ ก่อนที่จะเสียบไม้ย่าง เราก็มาคนให้เข้ากันอีกทีนึงก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเสียบไม้เลยค่ะ นี่นะคะ หวานก็จะเสียบมันหมูก่อนนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆบางไม้จะเสียบมันหมู 2 ชิ้นก็ได้นะคะ ก็เสียบเข้าไปเลย ระวังมือกันด้วยนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ เราก็เสียบเรื่อยจนหมดเลยนะคะ หลังจากที่เสียบไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาย่างเลยค่ะ หมูปิ้งนมสดของเราก็พร้อมทานแล้วค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดน่ะ บางร้านก็ปิด บางร้านก็มีของไม่ครบ หวานก็เลยใช้เนื้อหมูส่วนของสะโพกแทน แต่ว่าถ้าเพื่อนทำขายแนะนำให้เพื่อนๆน่ะใช้ส่วนของสันคอนะคะ เพราะว่าสันคอเวลาย่างได้อะสีจะสวยกว่า แล้วก็นุ่มกว่านะคะ เนื้อสะโพกก็มีความนุ่มอยู่ แต่ว่าจะสู้ เนื้อของ ส่วนของสันคอไม่ได้ค่ะ ย้ำนะคะ ถ้าเพื่อนทำขายให้ใช้ส่วนของสันคอนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหวานค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ